你问我爱你有多深，我爱你有几分？你说线也线，你说看也看，月亮代表我的心。
พอได้ไหมคะ พอได้อยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้มากๆเลยนะคะ หนูเป็นคนที่ชอบภาษาจีนอยากพูดเป็นนะคะกำลังฝึกอยู่นะคะ จากการดูซีรีส์โต้รุ่งทุกคืนเลยค่ะ
星星的灯我，已经打动我的。